คลิปนี้ความรู้กับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ มาเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่ครับ แบบไหนถูก แบบไหนแพง รู้ ในคลิปนี้นะครับทุกคน เอาพี่น้องครับ ใครสนใจเรื่องบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีพี่น้องให้ความสนใจนะครับ บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับมาจากไหนมาจาก เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า นะครับที่เสียแล้ว เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ มี หลายแบบแบบมีบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ หรือแบบบ่มีบอร์ดนะครับอย่างที่ผมเคยลงคลิปนะครับ แบบมีบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์จะราคาแพงแน่นะครับเพราะว่า เราได้ขายบอร์ดมันก็แพงนะครับ มีบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ กองไว้แบบนี้ ซ้ำมีเงินฝากในธนาคารนะครับทุกคน ผู้ใดมีพี่น้องเก็บไว้นะครับ เห็นพ่อค้าวิ่งรับซื้อค่อยขายนะครับ นี่คือบอร์ด ทั่วไปบอร์ดร่วม หรือ บอร์ด ขยะ บอร์ดขยะเป็นหน้าตาแบบนี้ ผู้ใดบ่ท่านเคยเห็น นี่ ผมจะเทออกจากถุงให้เบิ่งว่าในถุงนี้มีหยังผมก็บ่ฮู้จักคือกันเพิ่งซื้อมา นี่ผมซื้อมามีของใหม่ๆเข้ามาผมก็มาลง คลิปให้พี่น้อง รับชม บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผู้ใดรู้จัก เรื่องบอร์ดนะครับราคา แหล่งส่ง จะรู้ดีนะครับ ส่วนราคาบางคนก็รู้บางคนก็ยังบ่รู้นะครับ นี่คือบอร์ดเขียวเขียวหน้า เขียวหลัง ที่มี IC แบนหลายๆนี่ครับนี่ ราคาสูงแน่นอน IC แบนนะครับ ไผก็อยากได้นะครับ โดยเฉพาะ ช่างซ่อมนะครับช่างซ่อมนี่จะรู้ดีนะครับ ตัวไหนแพง เมื่อก่อนผมก็บ่รู้นะครับว่าบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ ตัวใดถูกตัวใดแพงนะครับ ผมก็ ซื้อขายมาหลายปีถึงจะรู้ นี่ครับรู้มาจากไสรู้จากโรงงานนะครับ ผมเอาไปส่งโรงงานโรงงาน ให้คำแนะนำ นะครับผมถึงมีความรู้ แล้วผม มาลงคลิปให้พี่น้องรับชม รับรู้นะครับ ผู้ใดมี เก็บไว้ขายนะครับ ผมเห็นบางคนก็ เผาไฟถิ่มนะครับ แบบนี้นะครับที่ทุกคนเห็นนี่คือบอร์ดเขียวเขียวหน้าเขียวหลัง อยู่ในโรงงานนะครับเขาอาจจะบ่ซื้อนะครับ บางโรงงานเขาอาจจะซื้อ เป็นบางโรงงานนะครับบางโรงงาน แล้วราคาก็แล้วแต่เขาจะตั้งรับซื้อเองนะครับ บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่ใครมีแบบนี้ เก็บเลยนะครับ บางคนนะครับ ไปแกะ IC แบนออกนะครับเพราะว่า IC แบน ราคาดึงดูดใจมากเลยนะครับราคาประมาณ 2,000 บาทนะครับปัจจุบันเนี่ย นี่ครับตัวมันแบนนี่ครับ อย่าไปแกะนะครับ ผมแนะนำขายแบบนี้เลยนะครับ ถ้าแกะออกมา มันจะเหลือบอร์ดขยะนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันบ่ได้อยู่นำ IC แบนนะครับ น้ำหนักมันอยู่ที่บอร์ดนะครับบอร์ดนี่มันหนัก ค่าแบบนี้กิโลกี่บาทนะครับปัจจุบันนี้ก็เกือบ300 บาทนะครับต่อ1 กิโลกรัม นี่ผมบอกคร่าวๆนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกบอร์ดนะครับ ที่ ทุกคนเห็นนี่ได้เป็นบางบอร์ดนะครับ บางบอร์ด อาจจะบ่ได้ถึง200 กว่าบาทนะครับ บางบอร์ดอาจจะได้100 กว่าบาทนะครับ หรือประมาณ100 บาทประมาณนี้ แล้วแต่ช่วง ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ถึงลงก็ลงมาหลายนะครับเพราะบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ไม่ค่อยมี หายากครับ ที่ผมได้มาก็เพราะว่าผมรับซื้อนะครับ ได้มาทีละเล็กน้อยหรือแยกออกมาจาก เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าอิเล็กทรอนิกส์ที่ผมซื้อมา อยู่นำพลาสติกแข็ง หลายอย่างนะครับอยู่นำเครื่องเล่นซีดี เครื่องเสียง นะครับเครื่อง สื่อสาร โทรทัศน์นะครับ โทรทัศน์รุ่นเก่าจอแก้ว จอแบนๆนะครับ จอคอมพิวเตอร์นะครับ วิทยุ นี่ครับโน้ตบุ๊ก ทุกอย่างนะครับอยู่ในเครื่อง สื่อสาร จะมีบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างครับ ไล่ไปแต่เครื่องคิดเลขนะครับโทรศัพท์ จะมีบอร์ด พวกนี้นะครับ ผมซื้อมา กองไว้แบบนี้ ยังบ่คัดแยกนะครับ มีบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ขายส่ำมีทองแดงเด้อครับทุกคน นี่แหละครับ ความรู้เรื่องบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไผเข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน